กำลังกายต้องพอดีพอดีออกเยอะไปก็ร่างกายก็เห็นนะ มันออกทุกวันนั่นน่ะไอ้สุทัศน์น่ะ
เออ
ไม่รู้หายดีว่าแต่รู้สึกว่า ถามเขาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่
เนอะ
ไม่แข็งแรง
อืม
อ้อยก็ไม่มา
อ้อยก็อยู่ใกล้ผัวมัน วันนี้มันก็ให้ลูกเลี้ยงสิเนาะ
อืมประมาณนั้นนะ
ลูกให้เงิน
แล้วอย่างนี้ค่อยๆมีสาวๆเดินหน่อยนะ
ปิดปากไว้นะปิดโชยมา
วันวันนี้วันหยุดอ่ะ อืม
ปิดเอาไว้วันนี้
วันนี้วันมาค้าไงวันหยุดไงสาวๆออกมาเดินได้บ้าง
วันหยุด
ทุกทีมีแต่แก่ๆ มานะมีโอกาส ออกกำลังกายต้องออกกำลังกาย อยู่บ้านก็ขี้เกียจอยู่แล้ว เขาว่าการเดินนี่ดีกว่าการวิ่งนะ
เออ
ออกกำลังกายเนี่ย วิ่งแล้วหัวเข่าเสื่อม หัวเข่าทำงานหนัก ข้อเท้าก็ทำงานหนัก วันนี้ตั้งใจมาทำบุญใส่กางเกงขาวเลย
ใช่ไม่ตั้งใจทำบุญ ไม่ใช่ใส่กางเกงขาวฉันดู ดูตารางเสื้อ
ดูอะไร ดูดูอะไรนะ
ตารางเสื้อ
อ๋อวันไหนวันไหนต้องใส่สุด
วันนี้ใส่เหลืองขาวดี
โอ้โห
เป็นสิริมงคล
กู
ทีนี้ไอ้ตัวเหลืองกลายเป็นไม่ใช่ตัวเหลือง
ไม่ไม่เคยเหลืองเลยเสื้อเหลืองขาว
อันนี้ไม่
นี่มันกลายเป็นน้ำตาลขาวแล้ว
เออ
อืม
โอ้แจ้ขึ้นมาเดินละ ไปต่อ
อาเช่เอากล้วยไข่ไปกินเนี่ย
อ๋อเจอเสียแจ้ที่บ้านอูคือหลายอู
เหรอ
พอดีกล้วยน้ำว้ากำลังเซ็ตอยู่อะ
เออ
เจอเสียเจอเสีย
แล้วกับไอ้ไอ้เท่าแก่ไปไหนละ
อยู่ตรงโน้นอยู่ตรง
แยกกันเดินเนี่ย
เขาเหนื่อย
อ๋อ
ยืนพักตรงนั้น
อ๋อ
อาแจ้เรียกเกียร์จาวเฮียอยู่เข้า ไม่ต้องเรียกเขาแก่หรอก
ฮะ
เรียกเขาเฮียก็พอไม่ต้องเรียกเท่าแก่
เออใช่
เรียกแฟนเขาอะ
แล้วเลือกเลือกไอ้ เอ่อไอเชียใช่ไหม
เออ
ไอเชีย แข็งแรงเหมือนกันนะอายุเท่าไหร่กันอ่ะ
ที่โปะจับหมูน่ะ
แล้วเลือก
แปดห้า
ก็โปะจับฉีก ไอ้ว่าฉีกจับฉีก
โอ้
ฉีกจับฉีก
อ๋อ เจ็ดเจ็ดกับแปด
เออ
ห่างกันสิบปีอ่ะ
แปด
ไม่ใช่ห่างกันแปดปี
แปดปีนะ
อืม
แปดปีเออ
มันก็อายุห่างกันเยอะเขาก็เหนื่อยเนาะ
เยอะเยอะ เอออินเหนื่อย
หรือยังแข็งแรงหน่อยอ่ะ
โอ้ก็ต้องพยายามไอ้ยืดหน่อยตรงนี้มันปวดเมื่อยต้องเหยียบเหยียบเรื่อย
อ๋อ
เมื่อกี้ผู้ชายคนเมื่อกี้ผมไปสัมภาษณ์เจ็ดสิบเจ็ดสิบกว่า
มันก็ดีขึ้นหน่อย โอ้
ไปผ่าตัดกระดูกสันหลังเสียไปสี่แสน
อ่า
เขาบอกก็ยังไม่หายยังเสียวๆอยู่เนี่ย
อย่างนี้ไปต่อนะจ๊ะ
อ่าครับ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 
จ้ะจ้ะ
เขาบอกผ่ามาห้าปีแล้วก็ยังเสียวๆอยู่เนี่ย
โอ้โห
เขาบอกไม่หายหรอก เขาก็ออกกำลังกายทุกวันยังไม่หายเลย
เนอะ
แต่เขาเป็นคนออกกำลังกายนะแต่ทำไมเป็นโรคกระดูกไขสันหลังเสื่อม ทำไมเป็นได้ก็ไม่รู้ เขาบอกเขาออกกำลังกายทุกวันนะมาเนี่ย ก่อนที่จะมาเจ็บหลังอ่ะเขาก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอ แต่ก็ยังเป็นได้ โรคเดียวเงี้ย
อ๋อ
กระดูกไขสันหลังทับเส้นประสาทอ่ะ
โอ้ย
โรคเดียวกันเลย เขาบอกสี่แสนห้าปีแล้วกูยังไม่ดีขึ้นเลย แต่เจ็บน้อยลงยังเจ็บอยู่
อ๋อเจ็บน้อยลง
ก็เห็นว่าเขาใส่ที่คาดเอว แล้วใส่ถือไม้เท้า ยังหนุ่มๆเนี่ยเจ็ดสิบกว่าโอ้โหตอนแรกผมบอกไม่น่าถึงเจ็ดสิบเนี่ย เพราะฉะนั้นโรคนี้เป็นโรคยอดนิยมของคนแก่ จำไหม กระดูกไขสันหลังทับเส้นประสาทในโรคยอดนิยม เป็นทุกคนเลยเมื่อกูว่า
อืม
ถึงเวลา ตื่นมาร้องโปรดปวดร้องโอยเลยเขาบอกอยู่บนเตียงไง เขาอยู่บนเตียงร้องโอดร้องโอยอ่ะ อันนี้ทับทิมหรือเปล่าเนี่ย
ไหน ไหนวะ
ที่แหวนเนี่ย ทับทิมหรือว่า
ทับทิม เออ
อ่ะนั่ง
นั่น
อ่ะจับรถไว้ละ
อืม เห็นมากแก่กว่าก็เดินไม่ไหวแล้วเห็นไหม
แก่กว่าเนี่ยเขาอายุน้อยกว่างี้
ไม่ใช่ไอ้ผู้ชายผัวเขาว่าแก่กว่า
อ่าถึงก็อายุน้อยกว่างี้
ถูก
เขาก็เดินไม่ไหวเหมือนกัน
อืม